คราชศรีสุโธย่าศรีปทุมมามาครบแล้ว แล้วก็ยังมีที่ขึ้นมาจากบาดาลอีก เป็นจำนวนมากนะครับนะวันนี้ก็นับว่ามันเป็นวันอันเป็นมหามงคล นะของวัดสุขาวดี ที่ได้มีพิธี
บูชายอปอนลูกลำฟอนบวงสรวงเจ้าองค์เท วา แห่งศรัทธา บูชาวันทาเจ้า กำช่วยเจ้าให้เป็นมงคลมนเปลี่ยนไหล แห่งสัมมาเทพเทวาน้อยใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนใด
ในระหว่างนี้นะครับใครที่ท่านพิกสารพิกชนพี่น้องชาว
สถานไทยทั้ง ลำบวงสรวงบวงสรวงองค์เจ้าสีรีเนายังไว้หน้า
วัดสุขาวดี ยังไม่ได้เขียนแผ่นดวงแผ่นทองก็ทยอยกันไปทำบุญนะครับทำบุญกับวัด เพื่อเป็นการเสริมกำลังวันให้กับตัวเองนะครับและครอบครัว
สลวย สวยดังเดือนเพ็ญ
รวมไปถึงกิจการหน้าที่การงานและการเงินด้วยนะครับเชิญนะครับ
ไหลจันเพ็ญเป็นมนต์นา
แผ่นทองแผ่นดวงอยู่ทางด้านหน้าพระมหาจักรพรรดิ นะทรงเครื่องกษัตริย์เชิญครับ
สวรรค์ สันฟ้าสุราลัย
ทำบุญอย่าให้ต่ำกว่า100
โอบแดนใดจำช่วยไทย
เพราะเราต้องการจะอยู่กัน100 ปี
ลุงอยากได้มุมเนี้ยอยากได้มุมเนี้ย แต่ว่ามันติดตัวเนี้ย ไม่เป็นไรตามสบาย
ค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ทีมงานของคุณครูพุทธ
ลำบวงสรวงบวงลา
ผู้ ใจบุญนะคะที่นำทีมงานนะคะมารำ
ลำฟ้อน ยกยอ
งาน
พร
เบิกเนตร
ท้าวเท วา
พญานาคของเรานะคะบ่วงนาคบาท
สาเด็จไทยสาเด็จลำบ
มีกินมีอยู่ไม่อดไม่อยากครอบจักรวาล
ูชา ยอ วันทา
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะจ๊ะ
ลำบูชาบวงสรวง น้อมสักการะบูชา
ค่ะสำหรับ เอาฝั่งทางด้านพระมหาจักรพรรดิก็ดีนะคะเนาะก็จะมีการทำบุญ
แดนส วง ท้า ปวงเถิดไทยบูชา
บูชาวันเกิด ค่ะ
สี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 
ตามกำลังวันของท่าน
ชัยมงคล
ลูกหลานท่านไม่มาท่านอยากจะเขียนชื่อนามสกุล
ดี ดีดลสำเร็จล้นทา
ก็ขอเชิญเลยนะจ๊ะทำได้ ไม่ต่ำกว่า100นะจ๊ะเนาะ
พรอันใด ที่ไทยบ
ขอให้อายุยืนยาวนานต่างว่าช่วยหลวงพ่อของเรานะจ๊ะ
ูชา เพื่อ เบื้องหน้า จงสำเร็จปรารถนา บุญอันใดปวงข้าบูชาถวายวันทาคำบูชาขึ้นบวงสรวง
จากที่ท่านเห็นฟ้อนสวยๆอยู่นี้นะคะก็เป็นทีมงานจิตอาสา จากโน้นมาแล้วนะคะท่านสจ.รักชาติกิริวัฒนศักดิ์นะคะท่านประธานสภานะคะซึ่งท่านพ่อของท่านนะคะได้ถวายที่ดินแปลงนี้ให้กับวัดสุขาวดีนะจ๊ะพวกเราช่วยกันสาธุดังๆด้วยจ้า
สาธุ
ท่านมาแล้ วนะจ๊ะท่านมาแล้วนะคะ
สาธุ
สาธุ
สาธุแปลว่ายินดีและประสบผลสำเร็จณ
จ้ะ จ้า
ที่วัดสุขาวดีเถิน
สาธุสาธุจ้า ค่ะก็ขอขอบคุณนะจ๊ะ ท่านงานไหนก็ไม่เคยพลาดนะคะท่านสจ.ขวัญใจประชาชนขอบคุณค่ะ ค่ะ โอ้คุณแม่มาจากกรุงเทพท่านก็ยังมาทำบุญด้วยสวัสดีจ้า จ้าสาธุจ้า จ้าสาธุค่ะ